นี่ลวันไปวัดมหาสังา์วัตถุดิบวัตถุดิบมาจากเคิรนโฮมสวนหาโอสวนนาปลาเห็ดของเรานะครับป้าเห็ดละโงกเห็ดไข่้างไทยเห็นไหม้างเออสุดยอดนี่นี่นี่ ไม่ค่ะใส่เกี๊ใส่น้ำปลาใส่ดอกกำงามพี่น้องเลยจะแก้ก็เออเออเล่นลูกเหมือนเดิมเราเหมือนเดิมสะอ่อนตอนนี้เอาเห็ดเสียเอาเห็ดเสียไปใชเบ้ยเห็ดเสียโอ้โหเฮ็ดเสียโอ้ครับพี่น้องครับวัตถุดิบจากเฮือนโฮมสวนหน้าตาเห็ดครับพี่น้องครับนี่ไมอนี่เห็ดละโง่ครับผมนี่มี่แอมแมเบียนพ่อผมครับนั่นแอมเบียน เดี๋ยวยย่งพักคุยกันย่งพักคุยกันเอ็มนึงครับส่เอฟเป่าเอ็ลสองครับเริ่มไหมเริ่มไหมมือนีเขาได้วัตถุริบนะครับมาจากสวนหน้าปลาเห็ดเฮือนโฮมเขาวงครับพี่น้องนี่เฮ็ดหลงงกนะครับโอ้ย่างงามเลยพี่น้องล่างเรียบร้อยครับผมทั้งเห็ดหลงงเทั้งเห็ดยังละนี่เห็ดไข่เฮ็ดไข่นะครับเห็ดไข่ก็ไม่รู้นะครับผมอ่าเห็ดตีนตัมครับผมมีแอมเบียนพร้อมพี่น้องนี่ ตั้งเตาเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ตั้งเตาเรียบร้อยครับเป็นเตาอ่าเตาปูนนะครับเตาไม้เอ้ยเตายังก็เตาปูนยุดกรุงเทพหรอเตาปูนกรุงเทพเออมองเป็นเตาดินมาจากอำเภอยางสักนางนะครับพี่น้องครับไม่เอาก็ทิ้งไปนี่พี่น้องยังไม่ใส่นะยังไม่ใส่หรอครอ๋อยังไม่ใส่หรอครับใส่อะไรเนี่ยน้ำอะไรดำๆเนี่ยน้ำอะไรเนี่ยปลาปลาวัดไอ้วัดธดีเพามีอย่างแน่นีย มีบักพริกสดบักพริกดิบนะครับตะไคร้ใส่มืองยี่ใส่ปลาแดกไปพี่น้องอ,อันนี้รอให้น้ําเดือดก่อนแล้วครับอ๋ออันนี้ปรุงเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ปรุงเรียบร้อยรอให้เดือดอก็ใส่เห็ดเลยครับผมเห็ดนะเอาน้าเนียวกันรุนรุนรุนครับพี่น้องไ่ต้องเทนะครับเห็ดสดสดโอ้แต่ว่าไม่ต้องเทน้ำจะลุมไปฉันดิเอาน้าหม้เบิร์ดแล้วค่ะอืเออ นี่ครับผมใส่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับทุกคนทุกคนนี่รออย่างเดียวแกงเห็ดละโงกนะครับสดโกกโกกเข้มปิด <c oughs> สวยงามดีปะ่ะงามงาม,งามพี่น้อ,อโอเคครับสุดยอด ไี่เตะเสียบทท ế พน้านปรพี่น้องเอ้ยพกดุ๊กๆดกๆี่เบิงแล้หล่านักานไล่ไหลไปโรงพยาบาลเนอเป็นยังครับเฮ้ยคุกษาหมอเราจะเช็กสะกกอนนี่พนก ใส่พักอีตูไทยนะครับผมนี่มาอีตูไทยจังไหนอีตูลาวนี่ยอีตูลาวใบแมงรักครับพี่น้องใส่กระแสด้วยนี่นี่นี่โอ้โหสุดยอดครับพี่น้องแนี่เรนบอกเบเดอครับผมแล้วก็เสร็จสุดยอดนี่แกงเห็ดละโง่ครับพี่น้องใส่ถ้วยกินได้เลยโอเคเอาถ้วยเอาถ้วยมาว่าไงให้ส่ตาถ้วยโอ้โหพี่น้องครับอออืื้ห สุดยอดมันกวนกันซื้อได้เลยมันบังกันซื้อได้เลยยันี์ตัวต่างนี่หนึ่งใส่ซึ่งแล้วน้องใบเนอะข้าวเหนียวครับอืมโอาแกงเห็ดหลงโง่ไปสุดยอดเลยข้าวเหนียวอยู่สายอืมอืมนี่เคแบ่งสองเท่าครับผม อซิมมานนซิมได้เลยแล้วหอมแซ่บไอหอมหอมหอมแซ่บไอไปเอาถ้วยไม่กันหนึ่งครับครับครับเห็ดดอกนี่หมุนให้เพิ่นเบิ่งเลยครับหมุนให้เพิ่นเบิ่งเลยโอ้งามครับเห็ดดอกนี่ไหมหมุนกลับพื้นอีกมัเนี่โอ้ยหมุนกลับพื้นอีกแกนชนุะหลุดเออพอแล้วพอแล้ววันนี้เอับเอาเส้นี่อีกมัเนี่ถ้วยนี้อีกถ้วยนี้แบบนี้บ้วนี้บ่มเลยครับโอ้บึ้มเลยบึ้มเลย โอ้ยนี่นโอเโหพอตองใส่ได้สมอูรณพอดีเลยเห็นล้งกูเทียวแจกดอกนี่ฟอยูเลย thank you แอบตามอ้ยดูสิดくくอดอกที okay. ่เล so uh ็กๆที่เราอ้คือยังแน่นหน่อยทีพี่ไอ้ัตรเหรอมีม่นขนอดหนกยท่านแครยเ็ดแครงก็มีกระแบ ไม่ต้องอะไรมากมายเลนอร่อยมากเลยกินแล้วบุญปากได้กินแล้วเมื่อนั้นสองคนน่าเกือบใจแีอือจกรอยกับสอ่อย